อันนี้ได้อุทิศ ได้อุทิศ
สวัสดีครับศาลเจ้าเก้าอ๋อง
เสาโกเต็ง เสียใจ ในงานสยิตพระขี้อ๋องเตเต จู กะอ๋องสมุเกงข้างหลังกะอ๋องให้หวดที่เก่งอ่านทำการสิ่งใดก็ให้ลูกหลานมีแต่ความทุกข์นะ
เรื่องงามยามดีนะครับ
อยากได้แล้วก็เอา ปกปักรักษาลูกหลานให้มีสุขภาพแข็งแรง่
วันเสาร์ที 31 สิงหาคม พ.ศ. 2567 นะครับทาง
ให้รวยรวยเงินรวยทองทำการสิ่งใดให้สำเร็จ
คณะกรรมการศาลเจ้าเก้าอ๋องนะครับนำโดยคุณสุจินต์บุญช่วยนะครับประธานงานเซยิสนะครับ คิวอ๋องตะบกเกงศาลเจ้าเก้าอ๋องปีที่ 15 นะครับ กำลังประกอบพิธีกรรมนะครับ ไหว้เจ้าที่นะครับขอเสากุเตงนะครับเพื่อประทับในอัน พระคุณท่านนะครับ โดยนะครับคุ
เดี๋ยวให้ว่าข้อเซ็ตก่อนไป
ณสุทินพรใช่ไหมครับสุดวิไลนะครับคุณสุทินพรสุวิไล นะครับโคขาวของเรานะครับได้มีจิตศรัทธานะครับในการ บริจาคเสาโกเตงและก็ขอสันช่างนะครับในอานนะครับ กี่องตะบกเกงศาลเจ้าก็อ๋องปีที่ 15 นี้นะครับ ทางคณะกรรมการศาลเจ้าเก้าอ๋องนะครับ ก็ต้องขอถือโอกาสนี้นะครับอนุโมทนาสาธุกับท่านสุทินพรสุวิไลนะครับและครอบครัว ขอให้ท่านประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับคิดหวังสิ่งใดสมปรารถนา ทุกๆประการนะครับ ขณะนี้นะครับทางประธานงานนะครับคุณสุจินต์บุญช่วยและก็คุณ น้องประกาศนะครับ รองประธานกำลังประกอบพิธีกรรมไหว้เจ้าที่อยู่นะครับ สำหรับงาน คิวอ๋องตะบุกเกงนะครับศาลเจ้าก็อ๋องปีที่ 15 นี้นะครับจัดขึ้นในเดือนวันที่ 3 ตุลาคมนะครับพ.ศ. 2567
ฝ่ายเสีย
ก็ต้องขอถือโอกาสนี้นะครับเชิญชวนนะครับญาติธรรมศาลเจ้าก็อ๋องนะครับ
หลังก็อ๋อง
ลูกหลานไทยเชื้อสายจีนทุกๆท่านนะครับร่วมถือศีลกินเจได้นะครับณศาลเจ้าก็อ๋องเป็นเวลา 9 วันเข้าเกินนะครับ
ก็เอาตุ่มเก่งเก่งอันนี้ห้องแล้ว
สำหรับปีนี้ท่านสุจินต์บุญช่วยนะครับ
เสียแต่เสียแต่เดียวเสียจุ้ย
น้อง
อ๋องเก่งอันนี้ห้องแล้ว
ประกาศนะครับเป็นประธานงาน สำหรับวันนี้เดินทางมานะครับมากุป่าเตียบเตียนเซอร์นะครับ ของอิฐ ของเตียนจ้อแล้วครับอามาบัวขาวนะครับ พร้อมทั้งญาติธรรมคณะกรรมการก็ตั๋วร่างทรงศาลเจ้าก็อองหลายท่านนะครับเดินทางมา คุณสุทินพรสุดวิไลนะครับ บัวขาวน้องย้อยนะครับ ได้ เมตตาอนุเคราะห์ ทางศาลเจ้าก็อ๋องในปีนี้นะครับต้อง ขออนุโมทนาบุญกับท่านไว้ณโอกาสนี้นะครับ